ครับพบกับ Channel By Family วันนี้เราจะไปเล่นเกม ระบายสีแบบที่อันสีฟ้าๆนะ อันสีฟ้าๆเนี้ยกดเข้าไปเลยตืด แล้วก็เดี๋ยวอ่าวันนี้มันเป็นเสียงรบกวนหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้เขามาแบบว่าธุระงานกันอะข้างนอก แล้วก็ผมอัดคลิปอยู่ในห้องนะครับ แล้วก็พอเข้ามาหน้านี้แล้วมันจะขึ้นบันนั้นนะครับ แล้วก็ผมเคยเล่นไปแล้วได้หนึ่งร้อยบาทแล้วนะครับ โบนัส อ่าอ่า ทุกคนอยากได้แบบว่ารูปอะไรทุกคนก็คอมเมนต์มาเลยนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะขอแบบระบายรูปแบบอืม เอาง่ายหรือว่ายากดีเนาะติ๊กตอกติ๊กตอกเอาแบบ ยากๆแล้วก็ได้เนาะอันนี้ สวัสดีครับคุณเอาไม่เอาดีกว่าทุกคน มันไม่ไอ้อะมันไม่ มันไม่ขึ้นให้ เราแบบว่าแรมเพรสดีกว่าเนาะ อะไรนะแรมตาซี่ มันคือแรมตาซี่ รูปภาพ อ่า เดี๋ยวผมดูก่อนนะที่ผมเคยระบายแล้ว แป๊บหนึ่ง แฟนตาซี แฟนตา อัพใจ รูปภาพ เอาอะไรดีอ่ะ โหวตมาหน่อย เรานึกไม่ออกอะทุกคนโหวตมาหน่อย อืม เอาอะไรดีครับทุกคน เอาอันนี้ได้ปะเออมัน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  มันง่ายเกินอะ วันนี้เดี๋ยวผมเอาง่ายทุกคนดูนะครับ ทุกคนเข้าไปที่ที่ข้างบนมันเป็นรูปภาพ แบบว่า อ่า มันเป็นรูปภาพแบบแบบ มันเป็นรูปภาพแบบนี้นะครับ มันเป็นรูปภาพที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขีดให้นะ รูปภาพอันนี้ ทุกคนกดไปที่รูปภาพ แบบนี้นะครับ แล้วก็พอทุกคนได้อันนี้แล้ว โอเคพอทุกคนได้อันนี้แล้วนะทุกคนก็ อ๋อเดี๋ยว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 ผมขอลบก่อนลบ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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอลบก่อนแป๊บหนึ่ง อ่านี่นะที่ผมทำให้ทุกคนดูเมื่อกี้ แล้วก็ทุกคนก็สามารถกดเข้าไปที่ง่าย ที่รูปภาพแบบนั้นได้เลยนะ แล้วก็ทุกคนลบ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  ลบ มันลบไม่ออกอะทำไมอะทุกคน มันลบไม่ได้อะทำยังไงดี เดี๋ยวผมพยายามลบให้ทุกคนนะ โอเคมาลบได้คำนี้เดี๋ยวผมจะเอารูปง่ายๆเลยนะวันนี้ เดี๋ยวผมขอเป็นรูปแบบ นี้ก็ได้ นะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอแบบว่ารูปแบบนี้ก็ได้นะมันง่ายดี มันง่ายดีออก นี่ไงมาจากแอป มาจากแอปอันนี้นะครับ ทุกคนสามารถไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับแอปอันนี้ มันเรียกว่าแอปอะไรอะทุกคนเราไม่เคยเล่นอะ นี่คือครั้งแรกที่เชียมเราเคยได้เล่นมานะ อย่ามาบูลลี่นะทุกคนถ้าผมเล่นไม่เก่ง เพราะว่าผมก็เคยเล่นวันแรกเหมือนกัน เออไม่ใช่วันแรกวันที่สองเมื่อคืนผมผมโหลดมาแล้วก็ผมลองทัศะเล่นดูเฮ้ยมันก็เล่นได้นะทุกคน เมื่อคืนอะ ใช่แล้วแล้วก็ลบ ลบหมดเลยเอามันลบไม่ได้อ่ะอ่าโอเค แล้วก็พอทุกคนขึ้นมาหน้านี้แล้วนะอ้าวทำไมอันนี้มันเป็นแบบนี้ทุกคนอันที่หนึ่ง เฮ้ยง่ายจังวะ อันที่สอง ทำไมมันง่ายอ่ะมันง่ายเหมือนปอกกล้วยเลยทุกคน ง่ายมากกว่าปอกเปลือกกล้วยเลยอ่ะมันง่าย ง่ายมาก กิฟ โอ้ทุกคนมันง่ายเหมือนปอกเปลือกกล้วย อยากจะบอกให้รู้ว่ามันง่ายง่าย อันนี้ไม่ได้บูลลี่นะพูดจริงๆอันนี้ไม่ได้บูลลี่ อยากให้ทุกคนรู้ว่ามันง่ายมาก นี่ถ้าทุกคนเล่นเป็นทุกคนทำแบบนี้ดีกว่านะว่ามันทำง่ายดี เพราะทุกคนแบบว่า ทำแบบนี้เสร็จนะแล้วก็ โอเคแล้วก็มันจะขึ้นเป็นรูปบ้านแต่ว่าเราสามารถไม่เลือกรูปได้นะเพราะว่ามันก็ไม่ว่ารูปงงเลยว่ามันไม่มันไม่บอกอะว่ามันคือรูปอะไรมันไม่บอกนะแต่ว่า ทุกคนก็ไปลุ้นเอาเองว่ามันให้รูปอะไรมานะทุกคนก็ไปลุ้นเอาเอง เดี๋ยวผมขยายให้ดู นี่ ทุกคนทำทำแบบนี้เลย นะครับได้ได้ โอเคทำต่อ โอเค เด็กๆ เด็กๆ พี่ๆ สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ผมอยากแนะนำให้พี่ๆ น้องๆ ได้รู้นะครับ นี่มันทำง่ายมากเลยอะ ปอกกล้วยยังยากกว่าอีกอะทุกคน เอาอะไรอีก เออ ปอกกล้วยมันต้องใช้แรงเนาะ อันนี้มัน ทีทีตกตกอันนี้ เราแค่กดนะทุกคน เออ อันไหนอะทุกคนที่เรายังไม่ได้ทำ เออ อันที่ประตู โอเค อันที่สี่ที่พื้น อืม ที่พื้นแล้วก็ตรงไหนทุกคน อ่า ทุกคนตรงไหนอ่ะ อ๋อ ที่กิฟต์ด้านบน โอเคทุกคน พอพวกเราได้แบบนี้แล้วนะ พวกเราก็กดที่แบบว่าที่มันขึ้น อ่า ไอ ตรงนี้เลยนะ ที่เขาเขียนว่าบันทึก นี่ทุกคนกดตรง ทุกคนกดตรงนี้เลยนะ ที่เขาเขียนว่าบันทึกอ่ะ กด กดตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่อีกครั้งเผื่อว่าบางคนดูไม่ทัน นี่กดที่ตรงนี้เลยที่ผมทำลูกศรสีดำชี้ไว้ ให้ทุกคนกดที่ตรงนั้นแล้วก็ กดหนึ่งที มันจะขึ้นว่าบันทึกสำเร็จแล้ว แล้วก็ทุกคนกดที่ดำเนินการต่อ ตืด มันขึ้นแบบนี้ทุกคนกดที่กากบาทนะ ถ้ามีแบบนี้เด็ก อ่า ทุกคนอยากสมัครด้วยอะไรอ่ะ Facebook ไอ จี บสมัครด้วย Facebook ตืด ทุกคนคอยดูนะมันสมัครง่ายมากๆ เออ ง่ายมากๆพอมันขึ้นแบบนี้แล้วทุกคนก็กดว่าดำเนินต่อที่ชื่อที่เราอยากได้นะครับ โอเคพอมันขึ้นแบบนี้แล้วทุกคนก็กด อ่า สะสมต่อ แล้วก็มันจะขึ้นหน้าเว็บเลย ทุกคนอยากใช้อะไรอะเบนต้า อะไรเนี่ย มันขึ้นว่า ไฟ ไฟไต ไฟไตอะไรก็ไม่รู้ ไฟไต ไฟไตอะไรก็ไม่รู้นะคุณ โอ้ยรูปนี้มันหวานแหววมาก เฮ้ยเดี๋ยวผมจะระบายให้ทุกคนดู มันหวานแหววมาก โอ้ หวานเหมือนปอกกล้วย มันหวานเหมือนกล้วยน้ำว้าเลยนะทุกคน อยากบอกว่ามันหวานเหมือนกล้วยน้ำว้าเลย อาจะจุงจุงอาจะจุงจุง โอ้ มันขึ้นนาทีละตัวทุกคน มันก็อาจจะระบายยากหน่อยนะ มันให้ทำทีละตัว นี่ทุกคนก็สามารถซูมเข้าไปดูได้นะ อันนี้ทุกคนซูม ผมซูมไปดู มันเยอะเกิน โอเค แล้วก็กดที่ตรงนี้ ถ้าทุกคนใส่ทาดีๆก็ มันก็ขึ้นง่ายนะ ผมบอกไว้ก่อน ว่ามันขึ้นง่ายเหมือนปอกกล้วย นี่เมื่อกี้ผมกดตรงนี้นะ แล้วก็ทำไปเลย กดที่หัวใจ อันไหน เอาหัวใจดอกกุหลาบ ใบมา โอ้ กางเกงสวยวันนี้ โอเค ใส่แล้วหนึ่งตัว ไปตัวที่ อ๋อ ไม่ใช่อันนี้ เอาอันนี้ โอเคนะทุกคนมันอาจจะแบบว่า เขาเลือกเขาเลือกอันนู้นอะ อ่าวันนี้เขา เลือก เขามาเลือกของกันก็สั่งของรวมๆนะทุกคน ก็สั่งของแบบว่า ก็สั่งของแบบเยอะเลยอะทุกคนมันแบบว่าคิดไม่ถูกแล้วอะ มันเยอะจนกระทั่งคิดไม่ถูก เออ แล้วก็ทุกคน ถ้าทุกคนกดที่ดาวที่มันเป็นไม้กระทานะมันจะทำให้สำเร็จแป๊บเดียวเลย อันนี้ผมสอนนะผมไม่ได้โกงอะ โอ้ยสวยเดี๋ยวผมจะเขียนลายเซ็นให้ดูนะครับ แล้วก็พวกเราต้องอ่าที่ก็อยากเก็บภาพไว้นะ เราก็กดที่บอกว่าบันทึก โอเคพอผมกดไปแล้วตืด ผมกดไปตืดมันจะขึ้นว่าบันทึกสำเร็จแล้วกดดำเนินการต่อ โอเคอู้ทุกคนหวานแหววไหม อ้าวอะไรเนี่ยผมไม่ได้กดนะ โอเคครับก็ขอจบด้วยภาพนี้นะครับ ขอให้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วก็ bye bye นะครับ อย่าลืมมาดูกันอีกนะครับบ๊ายบาย